นี่แกแอบมองฉันเหรอฮะ
มองตรงๆนี่แหละ
แล้วมองทำไม อ๋อ คนชั้นต่ำอย่างแกเลยอาจจะมามองคนชั้นสูงอย่างฉันเหรอฮะ อี นี่แกอุ้มฉันมาเหรอ สกปรก
ทำไมหนูพูดแบบนี้ล่ะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ หรือว่ามันไม่จริง โอ๊ย อย่ามายุ่งกับฉัน
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องตอบก็ได้ เดี๋ยวเธอตอบกับแม่เธอเองแล้วกัน แม่เธอกำลังมา
แม่กำลังจะมาที่นี่เหรอ
ใช่ แม่คุณกำลังมาที่นี่
อ้าววุฒนี่ วุฒ วุฒ
อ่ะอ่า
กลับมาเที่ยวบ้านเหรอ
ครับนายแอด กลับมาอยู่บ้านสักพักหนึ่งนะครับ
อ่ะทำไมล่ะ
ตกงานนะครับน้า ก็เลยกลับมาอยู่บ้านนะครับ
เหรอ กลับมาเกาะแม่กินนะสิ ไม่เหมือนลูกนานะ หน้าที่การงานก็ดี เงินเดือนก็ตั้งเยอะ แล้วเนี่ย กลับมาเยี่ยมแม่
ไปอย่างแม่ เราต้องไปซื้อรถต่อนะ
น้าไปก่อนนะ
ครับน้า ผมก็จะเข้าบ้านเหมือนกันครับน้า สวัสดีครับ
อ้าววุฒิมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
สักสักพักแล้วครับแม่
แล้วทำไมไม่ขึ้นบนบ้านล่ะ
เออ
แล้ว รอบนี้จะมาอยู่กี่วัน
เออคือผม เออ
มีอะไรหรือเปล่าลูก
ผม ผมตกงานแล้วครับแม่
ไม่เป็นไร ดีซะอีก วุฒิจะได้กลับมาอยู่บ้านกับแม่ไง
แม่ แม่ไม่โกรธวุฒิเหรอครับ
จะโกรธวุฒิเรื่องอะไร วุฒิไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
ครับแม่
นั่นไง ก็แค่ตกงาน วุฒิไม่ได้ไปฆ่าใครตายสักหน่อย
ขอบคุณมากนะครับแม่
หิวไหมลูก ไป ขึ้นไปกินข้าวบนบ้านกัน ไปลูกไป
ครับแม่เดี๋ยวไป แม่ระวังนะ
จ้ะจ้ะ
นี่
เป็นไงบ้างลูก เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยครับแม่ สบายมากครับ
แล้ววันนี้ทำอะไรให้แม่กินล่ะ
ก็มีปลาทูทอด น้ำพริก แล้วก็ผักสดครับแม่
ของที่อยากกินใช่ไหม แล้วไม่เห็นมีของอะไรที่แม่ชอบเลย
อืม มาครับแม่ มากินข้าวดีกว่าครับ เดี๋ยวเอาไปเขียงไปเก็บก่อนนะ นี่ เฮ้ยมา เดี๋ยววุฒิตักข้าวให้แม่เอง
ไม่ต้องเยอะนะวุฒิ
ครับแม่
วันนี้ช่วงบ่ายๆอะ วุฒิออกไปในเมืองให้แม่หน่อยสิ แม่รู้สึกปวดปวดขาไม่อยากเดินเยอะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวแม่กินข้าวเสร็จเนี่ย เดี๋ยววุฒิเนี่ยจะนวดให้แม่เอง
ขอบใจมากจ้ะลูก
จ้าแม่ มากินข้าวดีกว่า
อืม
นี่ปลาทูของนี่ดู
วุฒิล่ะ
จ้าจ้า
นี่แกแอบมองฉันเหรอ ฮะ
นี่ก็ไม่ได้แอบนะ มองตรงๆนี่แหละ
แล้วมองทำไม อ๋อ คนชั้นต่ำอย่างแกลิอาจจะมามองคนชั้นสูงอย่างฉันเหรอ ฮะ นี่แกมองอะไรฉัน
มองคนชั้นสูงไง แต่ผมก็แยกไม่ออกหรอกนะ ว่าสูงต่ำเนี่ย มันวัดกันที่ตรงไหน ที่หน้าตา เสื้อผ้า หรือว่าจิตใจอะ
นี่แกด่าฉันเหรอ
เปล่า แต่ถ้าคุณจะคิดอย่างนั้น ก็แล้วแต่คุณนะ
ฉันไม่เอาตัวเองเป็นแลกกับคนชั้นต่ำอย่างแกหรอก
พี่สบายดีนะ
สบายดี
อืม
ช่วงนี้วุฒิกลับมาบ้านก็สบายหน่อย
หรอ สบายขึ้นหรือหนักใจขึ้นล่ะพี่
หนักใจอะไรของแก
เอ้าก็ลูกกลับมาเกาะแม่กินไง
เขาไม่ได้มากอดฉันกินหรอก
ฉันว่าไม่ใช่นะอืมกลับมานั่งกินนอนกินนะไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยนี่ พี่ก็ช่วยสอนลูกหน่อยสิให้ลูกช่วยงานบ้านบ้างอืมแม้จะเป็นผู้ชายก็เถอะพี่
เธอเนี่ยพูดเหมือนตาเห็นเลยนะ
อ๋อแน่นอนเออแต่ฉันเข้าใจนะ ลูกผู้ชายมันก็เป็นอย่างนี้แหละพี่อ
เออื
ม
เยวาก็มาบ้านนี่ เยวาคงช่วยงานบ้านเธอทุกอย่างละสิ
อ๋ออันนั้นเขาเขาไม่ทำแบบนี้หรอกพอดี เขางานยุ่งเขาจัดการนู่นนี่อะไรของเขาอะแล้วอย่างว่านะพี่นะ คนเป็นเจ้าคนนายคนน่ะมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะแยะไปหมดอะพี่อืม
อ๋อจ้า
พี่นี่ฉันบอกด้วยความหวังดีนะ วุฒิกลับมานานๆอยู่บ้านอย่างเงี้ยพี่อาจจะเหนื่อยเอานะ
ขอบใจมากที่เตือน ถ้ามีงานอะไรให้พุทธทำก็ช่วยแนะนำหน่อยนะ เผื่อว่าเยวาจะมีทางช่วยได้ล่ะ
อืมๆ เดี๋ยวฉันน่ะ จะไปคุยกับลูกฉันให้อืม เออแต่วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอตัวกลับก่อนนะพี่นะ
ตามสบายจ้ะ
อืม
มาทำไม โอ้ย
ไปวันนี้เข้าสวนกันเลยดีกว่าแม่
ได้ ป่านนี้กล้วยเกล้วย
โห ไอ
โตแล้วเก็บเก็บกล้วย
แม่ นี่มันวา ลูกสาวนาแอดนี่ครับ
แล้วมานอนอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ช่วยเขาหน่อยแล้วกัน
โอ้โห กินเหล้าหึงเลยครับแม่
งั้น อุ้มเขาไปบ้านเราก่อนแล้วกัน
เออ
เออน่ะช่วยเขา
ครับแม่ โอ้โห ตัวอย่างหนักเลยแม่เอ้ย
นี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ก็หนูหมดสติอยู่ที่วัด แม่ก็เลยให้วุฒิช่วยพาหนูมาที่นี่
อี นี่แกอุ้มฉันมาเหรอ สกปรก
ทำไมหนูพูดแบบนี้ล่ะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ หรือว่ามันไม่จริง โอ๊ย อย่ามายุ่งกับฉัน
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องตอบก็ได้ เดี๋ยวเธอตอบกับแม่เธอเองแล้วกันแม่เธอกำลังมา
แม่กำลังจะมาที่นี่เหรอ
ใช่ แม่คุณกำลังมาที่นี่
ว้าว้าว่าเป็นอะไรลูก นี่แกทำอะไรลูกฉัน
ลูกฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเขาแค่พามาส่งตามที่ฉันสั่งก็แค่นั้นเอง
ลูกฉันเป็นอะไรทำไมถึงต้องพามาที่นี่
เธอถามลูกเธอเองสิ
นี่มันอะไรกันอะวา นี่แกกินเหล้ามาเหรอ วา มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ฉัน ฉัน ฉันโดนไล่ออกจากงานมาเดือนหนึ่งแล้วแม่ แล้วเมื่อคืนนี้ แฟนฉันก็บอกเลิกฉันด้วย ฉันก็เลยไปกินเหล้าทั้งคืน แม่จะมาถามอะไรฉันนักหนาเนี่ย
ว่า นี่นี่แกหลอกแม่เหรอ
เอาหน้าเอาหน้ายังไงว่ามันก็เป็นลูก ผิดพลาดยังไงอะเราเป็นแม่เราก็ต้องให้อภัยแล้วก็สอนใหม่ในสิ่งที่ถูกที่ควรแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะ
ฉันขอบคุณมากนะพี่ ฉันแล้วฉัน ฉันขอโทษด้วย ที่พูดไม่ดีกับพี่แล้วก็ลูกพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ได้ถือโทษอะไร
ขอบคุณพี่มากนะ ไป วากลับบ้านกันลูก
แม่ ฉันขอโทษนะจ๊ะ
อันนี้กระเป๋าจ้ะ
ไปลูก เดินไหวนะ ค่อยๆเดิน
แม่ ทำไมแม่ไม่โกรธน้าแอด ที่น้าแอดมาดูถูกเราล่ะแม่
จะไปโกรธเขาทำไม ในเมื่อเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด เราก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจ ถ้าเอาใจเราไว้ผูกติดกับปากคนอื่น แล้วเราจะมีความสุขได้ยังไงล่ะลูก
ครับแม่ ขอบคุณมากนะครับแม่ ที่เข้าใจผม